ใบสั่งและค่าปรับจราจรใหม่ 155 ข้อหา ปรับสูงสุด 1,000 บาท แน่นอนนะคะ ใครที่ใช้รถใช้ถนนในทุกวันนี้จะต้องโดนเรื่องของค่าปรับเป็นเรื่องธรรมดามากๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะโดน 500 800 แต่ว่าสูงสุดนะคะ ตอนนี้จะขึ้นไปถึง 1,000 บาทแล้วค่ะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะ เผยแพร่ประกาศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เรื่องของการกำหนดจำนวนค่าปรับตามที่เปรียบเทียบสำหรับความผิดผู้ที่ขับขี่ฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามพรบจราจรทางบกค่ะ แล้วก็เจ้าพนักงานจราจรได้ออกใบสั่งให้แก่ผู้ขับขี่นั้น โดยมีอัตราเปรียบเทียบปรับทั้งหมด 155 ข้อนะคะ ซึ่งค่าปรับตามพรบจราจรจะอยู่ระหว่าง 200 ถึง 1,000 บาท อย่างเช่นข้อหานำรถที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง หรือว่าอาจเกิดอันตรายมาใช้นะคะ ก็จะปรับจำนวน 400 บาท ข้อหาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถปรับ 500 บาท ข้อหาไม่มีใบอนุญาตขับขี่อยู่กับตัว และไม่อาจแสดงต่อเจ้าหน้าที่เมื่อขอตรวจปรับ 200 บาท ข้อหาจอดรถในลักษณะกีดขวางการจราจร หรือจอดรถในเขตที่มีเครื่องหมายห้ามจอดรถปรับ 400 บาทนำรถที่เครื่องยนต์ก่อให้เกิดก๊าซควันฝุ่นละอองเคมีหรือเสียง เกินเกณฑ์ที่กำหนดมาใช้ในการเดินรถก็ปรับ 1,000 บาทเช่นเดียวกัน รวมไปถึงนะคะ ใบสั่งที่ใช้ในปัจจุบันนี้ ก็จะใช้ไปถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ หลังจากนั้น 1 พฤศจิกายนจะเป็นใบสั่งรูปแบบใหม่ ที่ใหม่ตรงที่ว่าผู้กระทำความผิดสามารถนำไปชำระค่าปรับในพื้นที่ใดก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในจังหวัดที่ตัวเองอาศัยอยู่นะคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ